ไปส่องคำทำนายว่าซินแสนานาชาติบอกว่าปีเสือนั้นจะดุแค่ไหน ซึ่งในข่าวนี้ก็ได้แจ้งว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละปีไปแล้วที่สื่อในต่างประเทศทั้งในตะวันตกและในเอเชียจะเผยแพร่คำทำนายของผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติของจีนและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกโดยลำดับที่หนึ่ง เอ็ดการ์ ลกตินยัง ซึ่งเขาก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยในเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ก็ได้บอกกับ section ของข่าว Dailymail ว่าปีขาลปีนี้จะถือเป็นปีที่ดีของผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีระกาและปีมะแม มีดาวแห่งโชคประจำในคนที่เกิดปีระกาและปีมะแมตลอด สิบสอง เดือนหลังจากนี้โดยได้เริ่มนับปีขาลวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ส่วนปีที่ต้องระวังคือปีวอกกับปีกุลอาจจะมีปัญหาเรื่องการขับรถอาจได้รับอุบัติเหตุหรือถูกปรับ คนปีขาลต้องระวังเรื่องการงาน และซินแสยังบอกว่าคนปีขาลต้องระวังความสัมพันธ์กับเจ้านายให้ดีๆ คนที่สอง ซินแสจางซุยชูของสิงคโปร์ได้บอกกับ Yahoo Life ว่าปีขาลปีนี้ปีนักษัตรชวดหนูโคจรมาพบกับดาวงานศพควรหลีกเลี่ยงการไปเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรือรับประทานอาหารในงานศพ ซึ่งปีขาลพบกับดาวที่มีพลังด้านลบจะพบอุปสรรคที่ทำให้ไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงานปีขาลได้พบกับดาวไท่ซุยก็อาจจะสำเร็จอย่างมากหรือล้มเหลวสุดๆก็ได้ โดยรวมแล้วพบกับเรื่องสุขมากๆก็อาจจะพบกับเรื่องที่เศร้ามากๆก็ได้ ในคนที่สามชื่อว่าซินแสจางก็เตือนว่าปีวอกก็พบกับดาวไท่ซุยเช่นกัน จึงไม่ค่อยดีนักส่วนปีเถาะก็พบกับดาวโรค ในปีนี้ปีมะโรงห้ามใส่สีแดงและสีดำเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการเสียเลือดเสียเนื้อเสียเงินทอง ในปีระกาปีจอจะพบดาวอัปมงคลทำให้มีปัญหามาก ปีกุลให้ระวังเรื่องที่ไปพัวพันกับคนที่มีคู่ครองแล้ว ปีมะเมียก็ให้ระวังในเรื่องความรัก สำหรับปีที่ดีนั้นซินแสจางชุยชูก็บอกว่าคือปีมะเสงที่พบกับดาวนำโชค ส่วนคนที่สี่นั้นก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยชาวฟิลิปปินส์มาไรอันเลนได้บอกกับแรปเพอร์ว่าเนื่องจากในปี สองพ พันยี่สิบสอง เป็นปีเสือน้ำอาจจะมีเรื่องโชคไม่ดีที่เกี่ยวข้องกับความตึงเครียด การดิ้นรน การกบฏและก็เตือนว่าดังนั้นสังคมและรัฐบาลจึงควรหลีกเลี่ยงเรื่องอื้อฉาวหรือผลงานที่ไม่เข้าตา โดยเขาได้บอกว่าต้องบอกเพื่อนคุณว่าปีเสือน้ำจริงๆไม่ใช่สัตว์ที่เชื่อง มันเป็นสัตว์ที่ดุร้าย ดุร้ายมาก คุณทำให้เสือเชื่องได้อย่างไร ส่วนคนที่ห้าชื่อว่าลิซ่าคัมแห่งสำนักข่าว South China Morning Post ได้บอกว่าเสือขัดแย้งกับไทซุย บางว่าคือดาวจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสบดี ดังนั้นปีนี้จะนำมาซึ่งความวุ่นวายทางอารมณ์ มีความท้าทายและการสูญเสียทางการเงิน ว่ากันว่าผู้ที่อยู่อาศัยในราศีนี้ไม่ควรตัดสินใจโดยเด็ดขาด และก็อย่าจมปลักอยู่กับปัญหา ขอให้แนะนำให้เข้าร่วมงานเฉลิมฉลอง หรืองานสังสรรค์ขนาดใหญ่กับคนที่คุณรักเพื่อช่วยเรื่องโชคลาภ อย่างไรก็ตามคำแนะนำนี้ดูเหมือนจะขัดขัดกับมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยในเฉพาะในฮ่องกงที่เข้มงวดมาก แต่ก็ยังแนะนำด้วยว่าให้ใส่สีชมพูหรือน้ำตาลใส่เครื่องรางรูปม้าหรือสุนัขจะช่วยแก้ปีชงกับไท่ซุยได้